หลังจาก Next Gen Ford Ranger เปิดตัวในตลาดเมืองไทยได้ประมาณ 1 ปีเศษ อีกฟากหนึ่งของโลกอย่างลาตินอเมริกา มีการเปิดตัวตามหลังหลายประเทศแล้วนะครับ รวมไปถึงอาร์เจนตินาและบราซิล ซึ่งเป็นตลาดที่นิยมใช้ Ford Ranger อย่างกว้างขวาง โดยการมาของ Ranger โฉมใหม่ในภูมิภาคดังกล่าว แม้โดยรวมจะไม่ต่างไปจากตลาดอื่นมากนัก ในแง่งานวิศวกรรม แต่สเปคและการตกแต่งถือว่าต่างจากไทยหลายส่วน สำหรับสเปคของ Ford Ranger ในลาตินอเมริกา จะชูโรงด้วยเครื่องยนต์ดีเซล V6 ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบ มอบกำลังมากถึง 250 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร ซึ่งจับคู่เกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ โดยคันเกียร์จะเป็นไฟฟ้า e-shifter รองลงมาจะเป็นดีเซลขนาด 2.0 ลิตร เทอร์โบคู่และเทอร์โบเดี่ยวเหมือนเมืองไทย สำหรับในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ จะมีการขับ 4 Full Time ให้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างในตลาดอาร์เจนตินาจะมีตัวเรือธงคือรุ่น Limited การตกแต่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งหน้าตาจะเหมือนกับเกรดสปอร์ตของเมืองไทย แต่จะเน้นการตกแต่งโครเมียมรอบคัน ทั้งกระจังหน้า กระจกมองข้าง มือจับประตูและกันชนท้าย เมืองไทยจะเน้นสีเดียวกับตัวรถมากกว่า แต่กลับกันกับ sport bar ของตลาดนี้ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ โดยในตัวท็อปสุดจะได้ไฟหน้าแบบ LED ล้ออัลลอยลายเดียวกันขนาด 18 นิ้ว แต่สามารถเลือกเป็นขอบ 20 นิ้วได้ ส่วนภายในจะได้จอมาตรวัดเท่า Raptor คือขนาด 12.4 นิ้ว แต่ไม่มีที่วางแก้วใต้ช่องแอร์คอนโซลหน้า ทั้งยังมี Trail Control คุมความเร็วต่ำคงที่อัตโนมัติในเส้นทางออฟโรด สำหรับบราซิลและอาร์เจนตินาจะทำตลาดด้วยเกรด XL XLS XLT และ Limited โดยทั้งสองตลาดมีการเปิดจองวันแรก ลูกค้าสั่งจองเข้ามามากถึง 2,000 คัน ซึ่งสามารถส่งมอบได้ภายใน 60 วัน แน่นอนว่ายอดจองยังมีเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยตัวรถจะรับประกันนาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร และนี่คือความแตกต่างและสเปคของโมเดล Ford Ranger ในภูมิภาคดังกล่าว